ที่พันที่หนึ่งครับลูกจ้าง ไม่รวยและหยุดไม่ได้ อะไรที่จ่ายเป็นเดือนๆนะครับนั่นแหละคือลูกจ้างหรือจ่ายเป็นรายวันครับ อันที่สองครับธุรกิจส่วนตัวครับอย่างผม รู้เลยนะครับว่าผมเป็นช่างตัดผมเนี่ย คือธุรกิจส่วนตัวครับ รวยหยุดไม่ได้ไม่มีเวลา นะครับ แล้วก็ทำอสังหา มันก็กึ่งๆจะเป็นลูกจ้างนี่แหละครับแต่มันแค่ได้เปอร์เซ็นต์ แล้วพอมาประกันชีวิตประกันวินาศภัย มันก็จะเหมือนอิสระนะครับแต่ก็ไม่อิสระนะครับ นะครับเรามาดูแล้วครับว่า เราก็ค้นหานะครับเพื่อจะอะไรล่ะครับที่มันจะเป็นภาษีจากหนังสือเล่มนี้ครับก็คือการซื้อระบบซื้อลิขสิทธิ์การตลาดแบบเครือข่ายครับ หรือว่าเป็นนักลงทุนเลยนักลงทุนไม่ต้องพูดถึงแล้วครับที่มันมีอยู่ช่องหนึ่งครับฝั่งขวาทำให้รวยได้ก็คือธุรกิจเครือข่ายครับหรือว่าซื้อระบบมาเรามีตังค์เราซื้อระบบถ้าไม่ชำนาญก็เจ๊งครับ หรือว่าคิดค้นขึ้นมาเองครับไม่เก่งจริงทำไม่ได้นะครับเอาละพูดไปพูดมานั่นก็คือระบบครับ วันนี้นะครับผมค้นพบแล้วครับระบบ Top Up to It ครับ Top Up to It นะครับมันจะทำให้เรานะที่จะลด แรงนะครับลดแรงกระแทกหรือว่าลดการทำงาน อะไรที่ผลิตเงินเขาเรียกว่างานครับ วันนี้นะครับ Top Up to Rich เนี่ยสามารถทำให้ผมเนี่ยมีเป็นคานผ่อนแรงได้อาชีพเดิมนะครับผมทำอยู่คือคนเดียว มีค่าใช้จ่ายทางบ้าน นะครับ เรารับภาระอยู่คนเดียว แต่ถ้าเป็น Top Up to Rich ครับเราก็ว่าง เพราะว่า เครือข่ายมันดียังไงครับเดี๋ยวผมจะคุยต่อนะครับ ธุรกิจนี้นะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับอะไรที่เป็นเทคโนโลยีไม่เต็มไม่ตันไม่ตาย แล้วเราก็โชคดีนะครับ มี ค่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือในประเทศไทย สองค่ายยักษ์ใหญ่ นะครับส่ง นะครับส่งเขาเรียกว่าซิมหัวเจาะมาให้เราทำการตลาดหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์นะครับ อินเทอร์เน็ตไม่ลด speed ห้าจี นะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับวิธีการทำธุรกิจล่ะครับทำยังไงครับ ตลาดธรรมชาติของเรานะครับทุกคน มีแน่นอนเพราะ มนุษย์คนไทยเนี่ยคนไทยเฉพาะคนไทยเนี่ยเป็นสังคมเครือญาติ เป็นสังคมเครือญาตินะครับ เราก็จะมีญาติพี่น้องนะครับเราก็แนะนำ มีใครบ้านไหนไม่ใช้ไหมครับ ยิ่งยุคโควิดครับใช้กันทั้งบ้าน ใช้กันตั้งแต่เด็กเลยครับพูดไม่ออกพูดไม่ได้นะออกจากท้องมามันพูดไม่เป็นนะแต่มันเล่นโทรศัพท์ได้ มันไม่จำเป็นต้องอ่านออกด้วยนะเด็กมันเก่งมาก นี่คือความจำเป็นสูงสุดเลย วันนี้ใครครอบครองธุรกิจนี้นะครับยังไงคุณก็รวยมหาศาลอย่าเสียเวลาไปทำอย่างอื่นเลยครับทำพัฒนาตัวเองให้มีความรู้แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวเงินที่อยู่นะครับในระบบนี้เอามาเลี้ยงดูครอบครัวจะดีกว่านะครับเอาละนะครับ เรารู้แล้วนะครับระบบ เรามีความต้องการเลยนะครับ ต่อไปครับมาดูครับท่านประธานของเรานะครับสรวัตรไพศาลสรวัตรนะครับ ท่านบอกว่าภารกิจผู้นำที่ประสบความสำเร็จคือการลงไปช่วยทีมงานทุกคน ให้ประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกันนะครับนี่คือโอวาทนะครับหรือแนวคิดของท่านประธานสรวัตรไพศาลสรวัตรนะครับประธานบริษัทท็อปอัพผลิตนะครับ วันนี้ท่านครับเขาขายอะไรครับ บริษัทเปิดมาวันที่สิบนะมีนาคมขายซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จครับแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส อะไรที่เป็นเทคโนโลยีครับไม่เต็มไม่ตันไม่ตายนะครับใช้ทุนจดทะเบียนนะครับยี่สิบล้าน ก้าวสู่ปีที่สิบ บนพื้นที่นะครับนนทรีสิบสี่เนี่ยผมบอกเลยว่าเนื้อที่ ที่ดินแปลงนี้จากการที่มีผมมีประสบการณ์นะครับ ทำงานอสังหารู้นะครับว่าที่ดินแปลงนี้ ตารางวาระเท่าไหร่ เริ่มจาก สามแสน ถึง ห้าแสน นะครับ ด้านหน้าที่มีถนนสิบสองเมตรนั่นนะครับตั้งแต่หกเมตรขึ้นไปเนี่ยตารางวาละ ห้าแสนอัพ ถ้าเป็นซอยเล็กๆอยู่ด้านข้างนะครับนั่นก็คือ สามแสน ถึง สี่แสน นะครับ ถนนไม่ถึงห้าเมตรเนี่ยจะถูกหน่อย นะครับแต่พื้นที่ของเรานะครับ ซื้อที่แปลงด้านข้างอีกหนึ่งแปลงแต่ใช้ด้านข้างเป็นทางเข้า แต่ติดเชื่อมหากันกับพื้นที่ถนนใหญ่จากตารางวาละ สามแสน เป็น ห้าแสน ครับ เห็นไหมครับเพราะตัวเชื่อมออกมาทางเดียวกัน นะครับ นี่คือทรัพย์สินของบริษัทครับ เอาแล้วนะครับ บริษัทนะครับวันนี้ แอปพลิเคชัน ไอ ที เอส นะครับมันมีอะไรบ้างครับ อันที่หนึ่งครับ FinTech เทคโนโลยีครับมันเกี่ยวกับ FinTech เทคโนโลยีนะครับผมจะเปิดหน้าจอให้ท่านดูเลยครับว่าระบบนี้มันมีจริงครับ หลายคนจะมองว่าระบบมันคืออะไรยังมองไม่เห็นสำหรับคนใหม่นะครับ คนใหม่วันนี้โชคดีครับท่านได้เห็นระบบแล้วครับ คุณต้องซื้อรหัสก่อนนะครับคนใหม่ครับต้องซื้อระบบก่อนนะครับถ้าคุณไม่ซื้อระบบคุณไม่มีรหัสครับคุณก็เข้าไม่ได้ โอเคครับสนใจซื้อแล้วครับเข้าไปครับวันนี้อยากแนะนำเข้าไปดูก่อนนะครับ อ่านะครับนี่คือระบบมันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเรามาดูครับฟินเทคครับ ฟินเทคมันอยู่กับเกี่ยวกับการโอนเบิกถอนจ่ายนะครับ นี่นะครับ เบิกครับ วันนี้ถ้าเราเบิกครับ ของเรามีธนาคารห้าธนาคารการันตีครับ โอนเข้าบัญชีธนาคารที่ลงทะเบียนครับ กรุงศรีกรุงไทยกรุงเทพ กสิกรและไทยพาณิชย์ครับ ทุกครั้งที่มีการโอนครับ จะต้องเสียค่าธรรมเนียมครั้งละสิบห้าบาทไม่จำกัดวงเงินครับ ครั้งละสิบห้าบาทไม่จำกัดวงเงินนะครับ ในบัญชีจะต้องเหลือสิบห้าบาทนะครับต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นครับเราไม่เบิกที่ธนาคารครับเราเบิกเงินสดที่บริษัทก็ได้ครับข้างล่าง หรือจะโอนผ่านระบบ ในบล็อกเชนที่เราสามารถแลกกันในไลน์นะครับ กลุ่มแลก เงินนะครับโบนัส ก็ได้ครับไม่ต้องเสียค่าบริการ วันนี้เราทำธุรกิจบนพื้นฐานของธนาคารห้าธนาคารการันตี ท่านยิ่งใหญ่ไหมครับ ทำธุรกิจที่มีธนาคารเป็นพัฒ จะบอกว่า กล้าการันตี เพราะว่าถ้าไม่กล้าการันตีนี้จะแปลงตัวนี้นะครับตัวตัวหนังสือเนี่ยนะครับตัวเลขแบบนี้ มาเป็นเงินไม่ได้นะครับ ธุรกิจนี้นะครับ มีทั้งหมดสิบสองหน่วยงานราชการ ที่เป็นทบวงกรมนะครับ ที่มีเกี่ยวข้องไม่ว่ากระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลัง และหน่วยงานการธนาคารแห่งประเทศไทย มีส่วนเกี่ยวข้องครับไม่ได้อนุมัติง่ายๆวันนี้นะครับ แต่ละประเทศจะผลิตเงิน จะต้องเอาทองมากองท่วมหัวก่อนครับ ทองนะครับ ต้องเอาทองมากองนะครับถึงจะผลิตเงินได้ แล้ววันนี้ครับบริษัทท็อปอัพทริสครับ เอามนุษย์มาเป็นทรัพย์สินนะครับเดี๋ยวผมจะคุยในเรื่องของ อันที่สามนะครับมาดูอันข้อที่สองก่อนนะครับ ข้อที่สองก็คือการขายสินค้าครับระบบ นี่ครับ เอาสินค้าเข้ามาขายในระบบครับ วันนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูครับ อ่า อันที่หนึ่งฟินเทคผมคุยไปแล้วนะครับไม่ใช้เวลาเยอะแล้วก็ ที อาร์ Shop and Pay ครับ เอาสินค้า แบรนด์ทั่วโลกเอามาขายในระบบได้เลย วันนี้นะครับเรามาดูธุรกิจสิบธุรกิจดาวรุ่งของประเทศไทย นะครับดาวรุ่งเลยครับดาวรุ่งนะครับอันที่หนึ่งนะครับ e-commerce ของเราก็เป็น e-commerce ครับ อันที่สองครับธุรกิจแพลตฟอร์มครับ Top Up Tourist ก็เป็นธุรกิจแพลตฟอร์มครับ เอาสินค้านะครับอ่านี่ครับ เอ่อการชำระเงินผ่านเทคโนโลยี อันที่สามนะครับของเราก็เป็นเทคโนโลยีชำระ เงิน ตามที่ผมเปิดให้ดูนะครับ อันดับที่สี่นะครับ เวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ เจ้าของสินค้าเหล่านี้สามารถเอาเข้ามาในระบบ Shop and Pay มาให้พวกเราเป็นผู้จัดจำหน่ายและเป็นผู้ซื้อได้ครับ อันที่ห้าครับธุรกิจขายตรงครับ มันอยู่ในระบบ ไอ ที เอส ข้อที่สี่ครับธุรกิจขายตรงครับ อันที่ห้านะครับ ถุงมือ ธุรกิจเกี่ยวกับอาหารสำเร็จรูปครับอันดับที่หกนี่เนาะ ก็สามารถเข้ามาในระบบ Top Up Tourist ได้ครับ รีวิวสินค้าครับ หรือว่านักยูทูบเบอร์ ใช้อินเทอร์เน็ตไหมครับใช้ ของเรามีซิม หัวเจาะสองค่ายยักษ์ใหญ่สีฟ้าและสีแดง เห็นไหมครับอยู่ในระบบเราหมดเลย อันสุดท้ายก็ธุรกิจเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ครับ ใครรู้จักธุรกิจต่างๆเหล่านี้นะครับ แนะนำเข้ามาในระบบเราได้เลย ธุรกิจ แพลตฟอร์มของเรา ย่อโลกทั้งใบเอาไว้ใน Top Up Tourist ไม่ว่าสินค้าแบกระดิน จนถึงนะครับบนห้าง บนตึก หรือว่า บนอากาศแล้วก็จนถึงอวกาศ ถ้านักธุรกิจ Top Up Tourist ย้ายบ้านไปอยู่กับอีลอนมัสก์ที่ดาวอังคาร ก็สามารถที่จะไปสร้างอาณาจักรที่ดาวอังคารได้ครับด้วยระบบ แอปพลิเคชันอันนี้ เป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันครับแลกเปลี่ยนในกลุ่มของท่าน เหมือนกับเราไปแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่อเมริกาลาวเวียดนามนั่นแหละครับ เห็นไหมครับนี่คือแพลตฟอร์มของเรา แล้วใช้ค่าเงินของ ของเราเป็นหลัก นะครับค่าเงินของไทยเป็นหลักนะครับบอสบอกแล้วว่าเอาค่าเงินของเราเป็นหลัก ยู เอส ก็เอาสามสิบไปไปไปตั้งแล้วกันว่ามันกี่บาทนะครับ อันที่สามครับสินทรัพย์ดิจิตอลตามที่ผมพูดให้ฟังนะครับมาดูครับสินทรัพย์ดิจิตอลอันนี้นะครับ ธุรกิจของเรานะครับดูนะมันเป็นธุรกิจสุดยอดใครครอบครองคนนั้นร่ำรวยนะครับข้อมูลนะครับขายรหัส เราขายกันรหัสกันเลยนะครับมาดูกันครับเมื่อเดือนที่แล้วผมยังอยู่ที่ สี่พัน ครับวันนี้ผมอยู่ที่ หกพัน แล้วครับพี่น้อง ภายใต้สายงานครับที่ผมบอกว่า วันนี้เราจะปั๊มเงินผลิตเงินต้องเอาทองมากองนะครับ แต่บริษัทท็อปอัพธุรกิจครับ สุดยอดความคิดของท่านประธานต้องขอกดแปดกดเก้าให้ท่านประธานสรวัตรไพศาลสรวัตรนะครับ มนุษย์ครับเอามนุษย์ทุนมนุษย์ครับ เป็นหลักทรัพย์เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันครับค้ำประกันแบบไหนครับท่านดูนะครับ ท่านซื้อรหัสนะครับ รายละ หนึ่งพัน นะครับข้อมูลนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากฝั่งแข็งนะครับ แล้วก็เอา Active อันที่สามนี่ Active มารวมเป็น ห้าแสน นะครับแล้วเอาราคาประเมินอยู่นี่ครับภายใต้สายงานครับภายใต้สายงาน มีสี่ปัจจัยครับ ที่ทำให้คำนวณ คำนวณออกมาเป็นราคาประเมินครับ สุดยอดของท่านประธานครับ แล้ว กระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลัง อนุมัติครับ ให้เป็นราคาประเมินเปรียบเสมือนที่ดินเลยครับ นี่คือสุดยอดของสุดยอดนักธุรกิจ บอสของเราครับได้ รางวัลดีเด่นเรื่องของ ออกแบบผลิตภัณฑ์ดีเด่น เรื่องของ ผู้นำ นักธุรกิจดีเด่นนะครับ และอีกหลายรางวัลนะครับ อันนี้สุดยอดมากพวกเราทุกคนนะครับ เราไม่ต้องเก่งแล้วครับที่ผมบอกว่าถ้าคุณอยากรวยคุณต้องซื้อระบบ นี่ครับระบบอยู่ในมือของท่านครับเดี๋ยวผมจะพูดแผนหลังจากนี้นะครับว่าท่านจะซื้อระบบได้อย่างไร วันนี้ทุกท่านผมเชื่อว่าเข้าใจแล้วนะครับว่า ระบบทั้งหมดสี่อันนี้ทำให้ท่านรู้ว่า คือสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ มันอยู่ในนี้ครับ ทุกท่านพร้อมหรือยังครับที่จะซื้อลิขสิทธิ์นี้ครับ ทุกท่านพร้อมหรือยังครับที่จะซื้อลิขสิทธิ์ ไอ ที เอส อันนี้นี่คือระบบหน่วยปฏิบัติการนะครับถ้าท่านไม่ ลงทะเบียนซื้ออันนี้ท่านไม่สามารถใช้หน่วยปฏิบัติการนี้ได้นะครับธุรกิจนี้เป็นเทคโนโลยีไม่เต็มไม่ตันไม่ตายไม่ล้าสมัยนะครับแล้วมาทำการตลาดแบบ เอ็ม แอล เอ็ม การตลาดแบบหลายชั้นโดย ท่านไม่ได้ทำคนเดียวนะครับอันนี้สุดยอดของสุดยอดเลย ท่านคิดค้นไว้นะครับในแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะครับโอเคไปกันต่อครับ วันนี้นะครับ เอารายจ่ายเป็นตัวตั้งก่อน ก่อนที่เราจะทำอะไรเราก็ต้องดูว่ารายจ่าย คุณออกแรงไปหาเงินทุกวันแล้วเอาเงินมาจ่าย ค่าน้ำค่าไฟท่านประหยัดได้ไหมครับ หลายคนบอกว่าประหยัดได้ครับโดยเปิดน้ำหยด แล้วห้องประหยัดไฟได้โดยไม่ต้องเปิดแอร์ ใช้พัดลม แต่โคโทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์เนี่ย ประหยัดไม่ได้ ถ้าใครจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตอยู่ที่สามร้อยนะครับสามารถมาลงทะเบียนไซส์ S ได้นะครับ ใครที่จ่ายค่าโทรศัพท์เดือนละห้าร้อยเนี่ยก็สามารถมาลงทะเบียนไซส์ M นะครับ ห้าร้อย มาลงทะเบียนไซส์ M ได้เลยนะครับถ้าเป็นไซส์ L ครับ คนที่จ่ายค่าโทรศัพท์เดือนละแปดร้อย ก็สามารถมาลงทะเบียนไซส์ L ได้ครับคนที่จ่ายค่าโทรศัพท์ตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลงทะเบียนไซส์ เอ็กซ์ แอล วันนี้ทุกท่านครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะไปเอาเปรียบเขา เพราะว่าเราไปช่วยเหลือให้เขาเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยระบบ Top Up Tourist นะครับ วันนี้นะครับ รู้แล้วทั้งหมด เราอยากรู้แล้วนะครับว่าเราอยากซื้อลิขสิทธิ์แล้ววันนี้คุณมีสิทธิ์ซื้อได้ครั้งเดียวครับ ซื้อสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ได้ ครั้งเดียวนะครับไซส์ที่หนึ่งครับไซส์ S ครับใช้เงินทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทได้มาหนึ่งรหัสสามารถสร้างรายได้วันละ ห้าพัน บาทต่อวันนะครับ ไซส์ M ครับ ใช้เงินทั้งหมด สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทได้มา สามรหัสครับสามารถสร้างรายได้วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันนะครับ ไซส์ L ครับใช้เงิน เจ็ดพันหกร้อยสิบสาม บาทได้มาเจ็ดรหัสสามารถสร้างรายได้วันละ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวันนะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับ ใช้เงินทั้งหมดครับ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาทครับได้มาสิบห้ารหัสสามารถสร้างรายได้วันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวันครับ ถ้าทุกท่านเลือกได้ ทำงานเท่าๆกัน พูดหนึ่งชั่วโมงเท่ากัน ขับรถไปหนึ่ง สิบกิโลเท่ากัน คุยกับคนหนึ่งคนเท่ากัน ท่านเลือกได้ท่านจะเลือกวันละ ห้าพัน หรือวันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ ไหนๆก็เลือกแล้วนะครับท่านต้องการทำยากหรือทำง่ายครับ ถ้าท่านต้องการทำง่ายผมเฉลยครับไม่ต้องให้ท่านเลือกเองครับไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับ เอาละ ท่านจะ ซื้อลิขสิทธิ์ อันไหนก็แล้วแต่ท่านมีสิทธิ์ขายครับไซส์ S ท่านได้สองร้อยครับไซส์ M ได้หกร้อย ไซส์ L ได้พันสี่ เอ็กซ์ แอล ได้สามพันครับแนะนำได้ไม่จำกัดทั่วโลกครับอันนี้สุดแล้วบริษัทนะครับเน้นข้อหนึ่งทำข้อหนึ่งก่อนครับอย่าไปทำข้อสามนะครับถ้าท่านถ้าท่านทำข้อสามท่านจะหลงทางและท่านจะไม่มีกินบอกไว้เลยนะครับนี่คือหัวใจของท่านประธานที่แนะนำนะครับสิ่งที่ถูกต้องทำข้อหนึ่งก่อนครับเพราะองค์กรของท่านจะ เป็นการขับเคลื่อนสินค้าข้อที่สามครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีคนก่อนนะครับข้อที่หนึ่งท่านจะมีรายได้รายวันรายวินาทีนะครับข้อที่สองครับทุกคนที่เข้ามานะครับก็จะมีคะแนนติดตัวมาด้วยคะแนนติดตัวเป็นอย่างนี้ครับไซส์ S นะครับแปดร้อย ไซส์ M นะครับ สองพันสองร้อย ไซส์ L ครับ ห้าพัน ไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับ หนึ่งหมื่นหกร้อย ถ้าดูตรงนี้นะครับดูตัวเลขตรงนี้นะครับผมจะไม่เจาะลึกนะครับเอาแค่เป็นตัวเลข